เรื่องเล่าโดยอณัณฑา เป็นลูกสะใภ้บ้านไหนก็ไม่โหดเท่าสะใภ้บ้านคนจีน ยิ่งเป็นสมัยเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะคุณ สะใภ้กับทาสก็จัดได้ว่าเป็นคำคำเดียวกัน จริงๆแล้วฉันก็ได้ยินเข้าหูอยู่ตลอด เรื่องการแต่งเข้าบ้านคนจีน ชีวิตจะต้องเจอกับอะไรบ้าง สิ่งที่ฉันได้ยินมา ฉันว่ามันเหมือนกับในหนังในละครบ้านเรา คนน่าจะจำเอามาจากละครที่สร้างให้มันเกินความจริงขึ้นมา เพื่อให้ติดตลาด ติดตาคนดู ติดหูคนฟัง แต่ความเป็นจริงนั้นคงไม่ได้เลวร้ายอย่างในละครพวกนั้นหรอก จนกระทั่ง เมื่อคนใกล้ชิดของฉันได้แต่งเข้าตระกูลคนจีน ที่ยังรักษาขนบธรรมเนียม ประเพณีเก่าแก่ดั้งเดิมเอาไว้แน่นเหนียว คำว่านรกบนดินที่เขาพูดกัน ก็ได้สัมผัสมันอย่างลึกซึ้งในคราวนี้นี่เอง ฉันกำลังพูดถึงป้าแท้ๆของฉัน ป้าชื่อสุขศรี เป็นลูกคนโตในบรรดาพี่น้อง9คนของปู่และย่า ด้วยความที่ปู่เคยเป็นอดีตพระเอกลิเก รูปร่างสูงสง่างาม หน้าตาหล่อเหลาหวานหยด ชนิดมดต่างรุมแย่งชิง บวกกับย่า ซึ่งมีหน้าตาสวยน่ารัก ดังนั้นลูกหลานของบ้านเราจึงมีแต่คนหน้าตาดีๆด้วยกันทั้งนั้น และคนที่ได้รับความสวยโดดเด่นมาแบบเต็มๆเลยก็คือป้า ป้าเป็นผู้หญิงรูปร่างสูง แขนขาเรียวยาว ผิวขาวนวลปานน้ำนมสด หน้ารูปไข่ ตาโต ปากรูปกระจับ จมูกเล็กๆ เอาเป็นว่าฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายถึงความงามของป้าสมัยท่านยังสาวๆ รู้แต่เพียงว่างามขนาดที่ได้รับตำแหน่งนางงามประจำจังหวัดก็แล้วกัน อันที่จริงป้าขึ้นประกวดครั้งแรกในตอนอายุ 18 และทางผู้จัดส่งเข้าประกวด ในตอนนั้นกะจะปั้นป้าให้โด่งดังไปถึงขั้นเวทีประกวดนางสาวสยามเลยทีเดียว เพราะดูจากเวทีแรกแล้ว เวทีอื่นๆที่จะตามมา เรียกว่าหาคู่แข่งยากเหลือเกิน ยามเมื่อป้าออกมาเดินเยื้องย่างกาย ผ่านสายตาของกรรมการและผู้ชมรอบเวที สาวๆคนอื่นๆที่ยืนอยู่บนเวทีก่อนหน้านั้น มองหม่นเหี่ยวเฉาไร้ออร่ากันไปเลยทีเดียว ส่วนป้าเองก็เช่นกัน กะว่าจะเอาดีด้านเดินสายล่าสายสะพายและมงกุฎ แต่มันก็เป็นไปได้แค่เพียงความคิดและความฝัน เพราะเมื่อได้ขึ้นเวทีแรก ป้าก็ถูกจับจองตัวเอาไว้ทันที จากนายห้างผ้าชื่อดังแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด จะบอกให้ฟังก่อนว่า เมื่อย้อนไปเมื่อ 50-60 ปีก่อน หากใครมีตึกเปิดทำกิจการในตัวเมือง ไม่ว่าจะเป็นกิจการอะไรก็ตาม เขาเหล่านั้นคือคนรวย คือพวกเศรษฐีหมด คำว่าห้างผ้าในสมัยนั้น ไม่ได้หมายถึงห้างใหญ่โตมโหฬารเหมือนอย่างสมัยนี้ แต่หมายถึงตึก3ชั้น2คูหา ที่ขายผ้าเป็นม้วนๆพับๆ เพราะคนสมัยนั้นยังนิยมซื้อผ้าไปเย็บเสื้อใส่เองกันอยู่ ดังนั้นคนที่ขายผ้าในสมัยนั้น จึงจัดได้ว่าเป็นคนมีเงิน และเป็นพวกอยู่ดีกินดี ไม่ต้องทำงานหนักอะไร วันๆได้แต่นั่งเฝ้าหน้าร้านคอยรับเงิน และลูกชายนายห้างผ้าใหญ่ชื่อดังในจังหวัดแห่งนี้นี่เอง ที่ไปดูการประกวดนางงามประจำจังหวัด แล้วก็ตกหลุมรักป้าแบบชนิดที่ว่า ยังไงก็ต้องเอาป้าไปเป็นเมียให้ได้ หลังจากวันประกวด นายห้างพลก็จัดการสืบเสาะจนได้รู้ว่าป้าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร และอาศัยอยู่ที่ไหน นายห้างไม่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปอย่างเปล่าประโยชน์ เขาจัดการส่งเตี่ยและม้า ให้ไปทาบทามสู่ขอป้าทันที ด้วยความที่ครอบครัวเราเป็นครอบครัวชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ฐานะยากจนที่มีอาชีพทำนาเป็นอาชีพเดิม ดังนั้นการมีเถ้าแก่ห้างผ้ามาสนใจในตัวลูกสาวคนโตของครอบครัว ทางเราถือว่าเป็นเรื่องบุญพาวาสนาส่ง เป็นเรื่องของบุญ4บารมี8มีเศรษฐีมาขอไปเป็นเมีย โครงการเรื่องเดินสายประกวดนางงาม เลยมีอันต้องพับเก็บเข้ากรุและปิดผนึกฝังตายอยู่ใต้ดินนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อันที่จริงนายห้างพลกับป้าไม่เหมาะสมกันเลยแม้แต่นิดเดียว ป้าเป็นผู้หญิงที่สวยขาว เดินไปไหนออร่ากระจาย ถึงไม่รวยก็เหมือนคนรวย ส่วนนายห้างพล หน้าตารูปร่างจัดว่าขี้เหร่ ตาห้อย ปากย้อย ดูดูไปเหมือนอาตี๋เฝ้าเขียงหมูเสียมากกว่า ยังดีที่ได้ความขาว ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงเหมือนกัน ถ้าจะถามว่าป้ารักป้าชอบหรือเปล่า ตอบแทนเลยว่าไม่ ก็หน้าตาอัปลักษณ์เสียขนาดนั้น แต่เมื่อพ่อแม่พี่น้องต่างลงความเห็น และให้เหตุผลถึงอนาคตอันสุขสบาย จะได้เป็นเถ้าแก่เนี้ย นั่งหน้าเก๊ะเป็นคุณนายคอยนับเงินเป็นฟอน ราชรถมาเกยขนาดนี้แล้ว หากไม่รีบคว้าไว้ ก็นับว่าโง่เต็มที ความสวยความสาวอยู่กับเราได้ไม่นาน โอกาสมาจ่ออยู่แล้ว ให้รีบคว้ามันไว้ ก่อนที่มันจะหลุดมือไป หลังจากที่โดนเป่าหูอยู่ทุกวัน ในที่สุดป้าก็ยินยอมพร้อมใจจะแต่งกับนายห้างพล เธอพยายามนึกถึงภาพของตัวเอง แต่งตัวสวยๆ วันๆจับแต่เงิน แทนที่จะคอยนึกถึงแต่หน้าเหยๆของนายห้าง แค่นี้ก็สามารถทำใจให้แต่งงานได้แล้ว ความฝันอันแสนหวานของป้าและครอบครัว ดับวูบสิ้นสลายแบบกู้คืนไม่ได้ เมื่อทุกคนในครอบครัวมารับรู้ในภายหลังจากนั้นไม่นานว่า ที่ของป้าไม่ได้อยู่ที่หน้าร้าน ไม่ได้อยู่ตรงเก๊ะเก็บเงิน ไม่มีแม้แต่โอกาส จะได้แต่งตัวแต่งหน้าสวยๆ เดินอวดโฉมแถวหน้าร้าน แต่ที่ของป้าคือในครัว ลานซักล้าง ในมือของป้า ถ้าไม่ใช่ไม้กวาดไม้ถูพื้นผ้าขี้ริ้ว ก็จะเป็นพวกจวักทัพพี หรือไม่ก็พวกหม้อไหถ้วยชาม หน้าที่ของป้าคือรับภาระงานบ้านทุกอย่าง ที่ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นหน้าที่ของพวกน้องสาวของนายห้างพล พอป้าย้ายเข้าบ้านไปปุ๊บ พวกน้องๆเหล่านั้นก็แปลงร่างจากนางก้นครัวมาเป็นนางซินกันทั่วหน้า และป้าก็ไม่สามารถปริปากบ่นหรือโอดครวญอะไรได้เลย เธอต้องทำใจยอมรับให้ได้ว่า นับตั้งแต่นาทีนั้น เธอได้แปรสภาพมาเป็นขี้ข้า หรือทาสของคนทั้งครอบครัวแล้วนั่นเอง ส่วนเรื่องเงินทองที่ทางครอบครัวเคยคิดเอาไว้ว่า ได้ลูกเขยรวยขนาดนั้น คงจะต้องมีเผื่อแผ่มาถึงครอบครัวของเมียบ้างหรอกน่า ที่ไหนได้ อย่าว่าแต่ถึงทางครอบครัวเมียเลย แม้แต่ตัวป้าเอง ไม่เคยได้รับการหยิบยื่นเงินทองใส่มือเลยสักบาท ป้ามาเล่าให้ฟังในตอนหลังว่า สิ่งที่ป้าทำคือ ต้องคอยยักยอกเงินจ่ายกับข้าวในแต่ละวัน เอาไว้วันละเล็กละน้อย สะสมไปเรื่อยๆ จนได้หลายร้อยบาท ซึ่งสมัยนั้นเงินร้อย ถือว่าเยอะพอสมควร ป้ารู้และเห็นถึงชะตากรรมของตัวเองแล้วว่า ป้ามีสิทธิ์ได้แค่มีข้าวกิน และมีที่ให้นอนเท่านั้น อย่าได้ไปหวังเรื่องเงินทอง ตราบใดที่เตี่ยและม้าของนายห้างยังอยู่ เธอไม่มีวันได้ครอบครองเก๊ะแน่ แต่ความโหดที่ป้าต้องเจอมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้น ด้วยความที่เป็นคนมีอันจะกิน ไม่หล่อแต่พ่อรวย นายห้างพลจึงมีนิสัยค่อนข้างไปในทางเจ้าชู้ ชอบเที่ยวผู้หญิง ชอบเที่ยวซ่อง ในตอนแรกป้าไม่รู้เรื่อง เพราะมัวแต่ก้มหน้าทำงานบ้านงกๆ จนเมื่อได้ลูกคนที่สองคนที่สามแล้วนั่นแหละ ถึงมาจับได้ พอรู้เรื่องป้าก็อยากจะหนีกลับบ้าน อยากหอบลูกหอบเต้าเอาไปเลี้ยงเสียเอง แต่มันก็เป็นได้แค่ความคิด ลูก 3-4 คนจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยง ตัวเองก็ทำมาหากินอะไรไม่ได้ ลูกเต้ายั้วเยี้ยไปหมด เงินติดตัวก็มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ขืนหอบลูกหนีไป คงต้องได้อดตายกันทั้งแม่ทั้งลูกแน่ๆ แต่ถ้าหากอดทนอยู่ต่อไป อย่างน้อยก็ยังได้กินอิ่ม ยังมีเตียงนอนนิ่มๆ มีแอร์เย็นฉ่ำให้ได้นอนสบายๆ เมื่อคิดได้ ป้าจึงตัดสินใจอยู่ต่อ แต่ก็ต้องคอยตามราวีถึงซ่องอยู่บ่อยครั้ง เป็นอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งลูกๆโต นายห้างพลก็เริ่มแก่ตัวลง ค่อยๆสิ้นลายลงไปเอง ป้าจึงไม่จำเป็นที่จะต้องหอบสังขาร ตามไปจิกหัวผัวถึงซ่องอีก แต่ความเป็นขี้ข้าของป้าก็ไม่เคยจบเคยสิ้น ยิ่งพอมีลูกออกมาอีก 5-6 คน ทุกคนรุมจิกหัวใช้ป้ากันหมด บริการคนในครอบครัวผัวยังไม่พอ พอมีลูก ก็ต้องมาคอยเป็นค่ารับใช้บริการลูกอีก ป้าใช้ชีวิตเป็นขี้ข้า ทาสรับใช้อยู่ก้นครัวอยู่จนอายุ 40 กว่า จนเมื่อลูกๆเริ่มย้ายออกจากบ้านไปทีละคนสองคน เพื่อไปศึกษาต่อในกรุงเทพ นั่นแหละ ป้าถึงมีโอกาสได้นั่งนิ่งๆ และสูดอากาศจนเต็มปอดเป็นครั้งแรก และกว่าที่ป้าจะได้ขึ้นแท่นเป็นเถ้าแก่เนี้ย นั่งคุมเก๊ะเก็บเงิน อายุก็เกือบๆจะ50เข้าไปแล้ว สมัยก่อนตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันมองป้าในทางที่ไม่ดีนัก ฉันมักจะมองว่าป้าได้ผัวรวย มีชีวิตสุขสบาย คงไม่ได้มีความเห็นใจหรือสงสารพวกเราที่มีฐานะยากจนหรอก ฉันคิดว่าป้าลอยตัวแล้ว มีชีวิตสุขสบายราวกับเจ้าหญิง ป้าเลยไม่เห็นหัวพวกเรา และฉันก็คิดเช่นนั้นมาตลอด จนวันหนึ่งเมื่อได้มาเจอกับป้าอีกครั้ง ในวันเผาศพของแม่ วันนั้นป้าได้เล่าถึงเรื่องราวของป้า ตั้งแต่ที่ได้แต่งงานออกเรือนไป ให้พวกเราลูกหลานได้ฟังกัน ฉันนั่งฟังพร้อมกับคำขอโทษอยู่ในใจ สิ่งที่ฉันคิดมันผิดมาตลอด มันผิดไปหมด ป้าไม่เคยได้รู้จักกับคำว่าสุขสบาย ป้าไม่เคยมีเงินติดตัว ป้าไม่เคยได้ออกไปเห็นเดือนเห็นตะวัน ป้าตื่นตี 4นอนเกือบเที่ยงคืนทุกคืน ป้าเป็นคนสวย ที่ไม่เคยได้อวดโฉมให้ใครได้เห็นเลย นอกจากพวกหม้อและกระทะ ป้าร้องไห้เป็นร้อยครั้ง ในขณะที่มีโอกาสได้หัวเราะแค่ 2-3 ครั้งเท่านั้น เมื่อก่อนฉันไม่เคยเข้าใจ และไม่ค่อยชอบป้า แต่หลังจากฟังทุกเรื่องราวแล้ว ฉันรู้สึกรักและสงสารเธอ และนับถือในความอดทนอย่างสูงของเธอ ป้าดูแลคนเป็นสิบด้วยสองมือของเธอเอง มาตลอดระยะเวลาเกือบ40 ปีเต็ม ทุกวันนี้ป้าอยู่สบายแล้ว ไม่มีลูกกวนตัว ไม่มีพ่อแม่ผัวกวนใจ ไม่ต้องทำงานอะไรทั้งสิ้น วันๆก็เล่นกับพวกหลานๆ หรือไม่ก็หาโอกาสไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ อย่างน้อยป้าก็ได้พบกับความสุขความสบายในตอนแก่ ไม่เหมือนกับบางคนที่ต้องตรากตรำลำบาก จนกระทั่งถึงวันตาย อย่างน้อย ฟ้าก็ยังเห็นถึงความอดทนของป้า เลยให้รางวัลป้าในบั้นปลายของชีวิต